Oh, oh, oh. I want to sing a song to you, to me. Oh, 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 da, da la, da la.
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปอย สตอรี่นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำการบ้านคณิตศาสตร์ส่งครูนะคะ มาเริ่มทำกันเลยเนาะ มา เริ่มทำกันเลย โจทย์ข้อที่1 246 ลบ 177 เท่ากับสี่เหลี่ยม เรายังไม่ตอบนะว่าอะไรเราก็เขียนเลข2ลงไปเลย เขียนรูปตรงนี้ด้วย ปิดหนึ่งโอเค มา เราจะมาเริ่มลบกันเลยนะคะ6ลบ7ไม่ได้นะคะ เราต้องมายิ้มไอ้ตรงนี้ จาก6ก็เหลือ16นะคะ16ลบ7นะคะ เดี๋ยวเรามาลบที่หลังเนาะเดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก่อน <coughs> ลบไปเลยเหรอโอเคงั้นเราก็เขียนคำตอบไปด้วย7นับให้ถึง16
ลบก่อนเลย ใช่ อ่า
7แล้วก็8 9 10 11 12 13 14 15 16
อืม
9นะคะ คำตอบคือ9 <coughs> 4โดนยึดไป1ก็เหลือ3นะคะ3ลบ7ไม่ได้นะคะต้องมายืมตรงนี้ ก็เป็น13เนาะตรงนี้ก็ขีดไปเพราะโดนยึดไป1
โดนยึดไปหนึ่งเหลือเท่าไหร่ ขีดตรงหัวไว้ด้วย
โดนยึดไป1ก็เหลือ1นะคะ
โอเคอ้าวลบเลย
โอเค 13ลบ7นะคะ7แล้วก็8 9 10 11 12 13 6 ผิดประเทศไทย เพลงประเทศไทยมาทำไมตัวนี้ <coughs> นะคะ 1 ลบ 1นะคะ
ได้เท่าไหร่
0ค่ะ
โอเค
69ตอบคือ69เขียนขีดเลย
คำตอบคือ
69อุ้ยจะเขียนเลข0เลย
ไม่ต้องเขียนหรอกเลขศูนย์นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
คุณครูบอกเหรอ
ใช่ โอเค <coughs> ไปดูข้อที่2กันเลย ข้อที่2มันจะมาเร็วมาก อุ้ย ข้อที่2เริ่มกันเลย ข้อที่2โจทย์ตั้งมาว่า641 ลบ 162เท่ากับสี่เหลี่ยมเรายังไม่ตอบเนาะ อันดับแรกก็เขียนเลข6เลข4เลข1ลบตรงนี้กัน เส้น ก็1 6 2เราจะมาเริ่มลบกันเลยนะคะ1 ลบ 2ไม่ได้นะคะเราก็ยืมตรงนี้มา1ก็กลายเป็น11 11 ลบ 2 2แล้วก็3 4 5 6 7 8 9 10 11ได้9 4โดนยึดไป1ก็เหลือ3 3 ลบ 6ไม่ได้เพราะ3น้อยกว่า6ก็ยืมตรงนี้มาปึ๊บ เหลือ13 13 ลบ 6 6แล้วก็7 8 9 10 11 12 13 7นะคะ6โดนยึดไป1ก็เหลือ5 5 ลบ 1 5 ลบ 1 5 ลบ 1ก็เหลือ5 ลบ 1 5 ลบ 1 4 ง่ายมากเลย คำตอบคือ 479 ค่ะ เราต้องเขียนเลขไทยเราไม่ต้องเขียนเลขอันนี้นะ เลขอาราบิก เขียนเลขไทยนะคะ 479 โอเค เสร็จแล้วค่ะ สั้นมากเลยแต่ก็ขออภัยนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วมีแค่2ข้อ นี่กับนี่ เฮ้ย อันนี้เห็ด
โอเค
โอเค หมดแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ปอยก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Oh, oh, oh. I want to sing a song to you, to me. Oh, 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 da, da la, da la.